กุ้งอบวุ้นเส้น เส้นหนุบหนับรสชาติเข้มข้น กุ้งเน้นๆ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ ใครชอบแบบไหนก็จัดเลยนะคะ ส่วนวิธีทำง่ายมาก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า ก่อนเริ่มทำอย่าลืมแช่วุ้นเส้นในน้ำอุณหภูมิห้องแช่ทิ้งไว้จนวุ้นเส้นนิ่มนะคะ ใส่สามเกลอ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย พริกไทย แล้วก็น้ำเปล่า คนจนทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เรียงเบคอนไว้ก้นหม้อเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้ง จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ เทน้ำซอสให้หมดเลย ตั้งหม้อใช้ไฟปานกลางนะคะ รอจนทุกอย่างสุกดี เปิดฝาใส่ขึ้นช่ายลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากัน จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า อันนี้ใครชอบวุ้นเส้นแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ แป้งชอบแบบหนึบๆหน่อย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงอร่อยมาก อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ